สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกิฟจะมาสาธิตวิธีการทำน้ำส้มสายชูผสมข้าวซูชิแบบง่ายๆค่ะ วัตถุดิบหลักในการทำข้าวซูชิอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือน้ำส้มสายชู จริงๆน้ำส้มสายชูผสมซูชิเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้น้ำส้มสายชูทั่วๆไปนะคะ มีขายสำเร็จรูปตามซูเปอร์ชั้นนำทั่วไป แต่ราคาก็สูงเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้นะคะกิฟก็เลยจะมานำเสนอวิธีการทำน้ำส้มสายชูผสมข้าวซูชิใช้เองง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ อันดับแรกค่ะ ขาดไม่ได้เลยก็คงจะเป็นน้ำส้มสายชูนะคะ น้ำส้มสายชูจริงๆแล้วทั่วไปในตำราญี่ปุ่นเขียนไว้ใช้น้ำส้มสายชูจากข้าวค่ะ แต่วันนี้นะคะ ครัวบ้านกิฟไม่มีน้ำส้มสายชูจากข้าวกิฟเลยใช้น้ำส้มสายชูจากแอปเปิลแทนค่ะ ซึ่งใช้ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนผสมถัดมาก็คือน้ำตาลค่ะ และเกลือนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ใช้น้ำส้มสายชู 6 ช้อนโต๊ะค่ะ นับไปเลย 6 ช้อนนะคะ ก็ใช้น้ำตาลทรายนะคะ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ และเกลือนะคะ ใช้ 2 ช้อนชา เมื่อส่วนผสมเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องทำให้เข้ากันดีค่ะ โดยเราจะไปตั้งไฟให้ร้อนนะคะ ต้องใช้ไฟอ่อนค่ะ ค่อยๆกวนไปจนเสร็จนะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ